ครับสวัสดีครับนี่คือกาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์ใหม่นะครับผม เป็นการผสมผสานสายพันธุ์ระหว่างโรบัสต้าดั้งเดิมกับสายพันธุ์โรบัสต้า สายพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้ลูกจะออกเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นต้นเพาะชำเล็ก ๆ นะครับ เป็นเพาะชำยังไม่ได้แยกแปลงนะครับ ต้นนี้ก็ซึ่งกำลังจะเป็นถั่วงอกนะครับ นี่ครับแหล่งกำเนิดต้นกาแฟนะครับ ผมกว่าจะได้แต่ละต้นนะครับ อันนี้ก็คือแยกใส่ถุงเรียบร้อยนะครับชำไว้ ก็เหมาะสำหรับที่จะปลูกปีหน้านะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ก็คือกาแฟโรบัสต้าทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับนี่คือแปลงเชาะชำของพี่ปานีนะครับผม นี่ก็คือ ต้นกำเนิดของกาแฟนะครับ นี่ก็อายุประมาณสัก 3-4 เดือนได้นะครับ ยังปลูกไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เข้าครบประมาณปี 5 เดือนขึ้นไปนะครับ ต้นเขาถึงจะแข็งแรงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือแปลงเพาะชำอยู่ที่อำเภอนาด้วง กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า นะครับโรบัสต้าก็จะมีสายพันธุ์ปลีกย่อยขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปลีกย่อยขึ้นมาใหม่เนาะ ก็ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือแยกออกไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้แยกนะครับ ก็ต้องรอแยกใส่ถุงชำให้มีเวลาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ